เราจะมาดูในเรื่องของลักษณะเนื้อหาของข้อสอบ IELTS Listening ลักษณะเนื้อหาคืออะไรอ่ะเรารู้คร่าวๆแล้วว่าเราจะต้องฟังทั้งหมดในสี่ section มีทั้งหมด สี่ recordings ก็คือตัวคลิปฟังสี่อ่าสี่ตัว ไอ้สี่ตัวเนี้ยมีลักษณะเนื้อหาแบบไหน ในคลิปนี้เราจะลงรายละเอียดกันค่ะอ่ะ มาดูอันดับแรกเลย เห็นไหมสี่ recordings ที่เราคุยกันไป จะเป็น native English speakers including a range of accents หมายความว่ายังไง ใน สี่ recordings นี้ ในคลิป สี่ ตัวนี้ จะเหมือนกับเป็น conversation หรือเป็นบทพูดหรือการที่เราจะต้องฟังบทสนทนาของคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็น native English ก็คือพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่เป็นภาษาที่หนึ่งนะคะ โดยจะมี wide range of accents ก็คือมี accent ที่ต่าง คุณจะเจอทั้ง British British accent จะมาอันดับหนึ่งนะ อย่างที่รู้เนาะข้อสอบ IELTS มันเป็นของสัญชาติอังกฤษ ฉะนั้น main หลักๆเนี่ยก็จะมี British accents หรือบางครั้งก็จะมี American accent ปนปนมาด้วย มี Aussie accent Aussie accent ก็คือ Australian accent ซึ่งจะรัวกว่า คือคล้ายๆอังกฤษแต่รัวกว่านะคะ จะมี Canadian มีบางครั้งมี Indian Canadian Indian British อย่างเงี้ย คนแขกที่พูดเป็นสำเนียงอังกฤษ หรือเป็นลักษณะของเป็นคน Asian คนจีนที่พูดเป็นสำเนียงอังกฤษ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะมี wide range of accents มากๆ ฉะนั้นหน้าที่ของคุณคือคุณจะต้องคุ้นชินกับทุก accent ให้ได้ ต้องฟังให้ออกว่าอ่ะโอเค เนี่ยเขาพูดว่าอะไร ตรงนี้แหละเรียกปราบเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราในฐานะที่คนไทยเนาะ เอาจริงเอาง่ายๆ เราจะคุ้นชินกับสำเนียงอเมริกัน เพราะด้วยเรื่องด้วยอิทธิพลจากเรื่องของหนัง เรื่องของ movie อะไรต่างๆ เพลงทุกอย่างมาจากอเมริกันทั้งนั้นเลย เราก็จะคุ้นชินกับตรงเนี้ย พอมาเจอสำเนียง Aussie หรือสำเนียงที่เป็น British British เนี่ยคนจะมีปัญหานิดหนึ่ง เพราะ หนึ่ง เราไม่คุ้น สอง เขาพูดเหมือนพูดอยู่ในคอ เสียงเขาจะกลมๆนะ เนี่ยจะมีมีหลายคำเลยที่แบบอเมริกันกับอังกฤษจะจะค่อนข้างแตกต่างนะคำว่า plant กับคำว่า plant อย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นตัวที่ครูยกตัวอย่างไว้ให้บ่อยครั้งมาก เพราะมันจะเห็นชัดสุด plant plant เห็นไหมก็คือ P L A N T ก็คือที่แปลว่าพืชนะ ถ้าอเมริกันเราจะได้ยินคุ้นชินกับคำว่า plant นะเขาจะเสียงแอะแอะนะ แต่ว่าถ้าเป็นอังกฤษเขาจะเป็นอะก็คือ plant ตรงเนี้ยก็จะเกิดมีเรียกว่ามีความไม่แน่ใจแล้ว ทั้งนั้นที่เรารู้แหละว่าไอ้คำนี้สะกดยังไง แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ plant นี่ก็คือ plant นั่นเอง ฉะนั้นตรงเนี้ยแก้ไขง่ายก็คือฝึกบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ คุณต้องคุ้นชินกับ British accent ให้เยอะขึ้น แล้วคุณก็จะจับทางได้นะ ทีนี้ต่อมา สิ่งที่คุณจะต้องระวังคือใน สี่ recordings เนี่ยเขาจะเปิดให้คุณฟังแค่หนเดียว ฉะนั้นจะไม่มีว่าไอ้ฟังก่อนแล้วให้มาฟังอีกทีหนึ่งไม่มี ไม่เหมือนกับที่เราฝึกกันตอนเด็กๆ ที่ว่าคุณครูที่โรงเรียนจะชอบให้ฝึกฟังก่อน ฟังเป็น overall ก่อน แล้วพอจะตอบคำถามให้ฟังอีกทีเพื่อจับจุดไม่มีนะ ฉะนั้นต้องเตรียมตัวให้พร้อมว่าเขาจะให้เราฟังแค่ครั้งเดียว ฉันจะจดอะไรจดไว้เลย อย่าพลาด หรือถ้าพลาดแล้วพลาดแล้วพลาดเลย อย่าไปแบบว่ารอว่าเดี๋ยวมันจะย้อนมาไม่มีนะคะอ่ะทีนี้ต่อมา อีกหนึ่งอย่างที่คุณจะต้องรู้ก็คือแต่ละ recordings หรือแต่ละอย่างที่คุณกำลังจะฟังเนี่ย มันเป็นแนวใด จะได้เตรียมตัวให้ถูก ฉะนั้น recordings one เนี่ยจะเป็น conversation between two people set in everyday context social context ก็คือเป็นเรื่องทั่วๆไปเป็น social context นะ และเป็น two people two people เรียกว่าอะไร dialogues dialogues ก็คือคนพูดสองคน จริงๆนะ ถ้าว่ากันแล้วเนี่ย listening ที่เป็นเหมือน dialogue สองคนเนี่ย จะว่าไปว่ามันก็ง่าย ง่ายในเชิงที่ว่าเขามักก็จะแยกเสียงชายกับหญิงอะ่ะ ฉะนั้น information ทุกอย่างเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าคุณจะรู้ว่าจับจุดถูกว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้พูด ผู้ชายพูดอย่างนี้ แล้วถ้าตัวคำถามเนี่ยมันมีแยกชายหญิง มันก็จะง่าย คุณก็จะสามารถจับเสียงถูกว่าอ่ะโอเคเขาถามถึงใครอยู่อ่ะเราฟังเสียงผู้ชายหรือเราฟังเสียงผู้หญิงนะ แล้วอย่างที่บอกว่า recording สี่ อันเนี่ยมันจะเรียงจากง่ายไปยากฉะนั้นอันที่ หนึ่ง จะง่ายสุดเสมอฉะนั้นอันที่ หนึ่ง เป็นอันที่คุณจะต้องเก็บคะแนนเอาไว้เยอะๆเลย ให้พลาดน้อยที่สุดหรือไม่พลาดเลยจะดีมาก คุณก็จะได้ไม่เหนื่อยถ้าไปเจออันยาก อย่างน้อยคุณยังมีคะแนนเก็บเอาไว้ ฉะนั้นให้สิ่งที่ทำให้มันง่ายนอกจากว่ามันเป็น dialogue แล้วมันยังเป็นอะไร เป็นเรื่องเกี่ยวกับ social context ฉะนั้น social context ที่ว่าในที่นี้ก็คือเหมือนแบบเรื่องทั่วๆไปใน everyday อ่ะฉะนั้นอาจจะเป็นเรื่องของ bookings หรือ rentals การไปจองคุณส่วนใหญ่นะ จะเป็นลักษณะของ telephone conversation ก็คือโทรไป book ตั๋ว จะตั๋วเครื่องบิน ตั๋วหนัง ตั๋วดูละครหรืออะไรก็ตาม หรือเป็น rentals การจองจองโรงแรมนะจองรถอย่างเงี้ยนะ booking โรงแรม จองรถ จองอะไรต่างๆ ที่เขาจะต้องมีการเก็บ information ก็จะเป็นถามเรื่องของ information บางทีก็จะถามชื่อ ถามนามสกุล ถาม address ถามตัวที่เป็นเบอร์โทรศัพท์อะไรแบบนี้ฉะนั้นคุณก็จะจับทางได้ง่าย ฉะนั้น records ที่ หนึ่ง จะง่ายสุดเสมอนะคะ หรือจะเป็นลักษณะของ travel arrangement อาจจะโทรไปถามเรื่องเกี่ยวกับว่า เอ้ย คุณมีจัดโปรโมชั่นอะไรเกี่ยวกับช่วงซัมเมอร์นี้ว่ามีรายการอะไรที่museum หรือมีการแสดงอะไรต่างๆ พวกนี้ก็เหมือนเดิมฮะ information มัน แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ย information มันก็คือจะเรียง มันง่ายและมันก็จะเรียงตามลำดับ จะไม่ค่อยสวิงนะ ก็คือฟังอันนี้เสร็จต่ออันนี้ต่ออันนี้ต่ออันนี้จะติดหรือห่างอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ส่วน recording ที่ สอง recording ที่ สอง จะเป็น monologue monologue คือคนเดียวพูดแหละ เมื่อกี้สองคนพูด ตอนนี้จะเป็นคนเดียวพูดจะชายหรือหญิงจะ accent ไหน อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ยังเป็นเรื่องของ social context อยู่ social context ก็คือเป็นเรื่องทั่ว ๆ ไป เพียงแต่เป็นบทพูดแล้วใช่ไหมมันไม่ใช่ dialogue มันก็จะเป็นลักษณะของ speech เกี่ยวกับ local facilities local facilities อาจจะเป็นไกด์ทัวร์ พามาดูว่าเออตอนเนี้ย sport fitness ของเราอ่ะ fitness center ของเรามีอะไรบ้าง อุปกรณ์อะไรอยู่ตรงไหน มีการ renovate อะไร หรืออาจจะเป็นทัวร์ที่แบบพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ แล้วก็บรรยายเกี่ยวกับในพิพิธภัณฑ์นั้น หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ตรงเนี้ยก็จะยังง่ายอยู่นะ ก็ยังจะเป็นใช้คำศัพท์ที่มันเป็นเหมือน everyday เราก็ยังพอเดาทางจับทางกันได้นะคะ ต่อมา recording ที่ สาม จะเป็น conversation between up to four people ก็คือจะเป็นสามคน สี่ คน ก็จะเสียงไม่เหมือนกันละ ฉะนั้น accent ก็อาจจะต่างด้วย แล้วมันก็จะยากขึ้นละ ยากขึ้นตรงไหน ยากขึ้นตรงที่ว่ามันจะเป็นเรื่องของ educational หรือ training context เห็นไหมมันจะค่อนข้าง complex ขึ้น เมื่อกี้คือแค่ everyday นะ อันนี้จะเป็น educational หรือจะเป็นลักษณะของ academic มากขึ้น หัวข้อก็จะเป็น university tutor หรือ student discussing an assignment คืออาจจะเป็นเหมือนแบบเด็กนักเรียนไปหา lecturer อ่า lecturer เป็นอาจารย์มหาลัย แล้วก็พูดเกี่ยวกับอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ assignment ก็คืองานหรือรายงาน หรือขอคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับ university life หรืออะไรก็ตาม พวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของ academic มากขึ้น ฉะนั้นมันก็จะยากกว่าไอ้สองตัวแรก สองตัวแรกมันเป็น everyday ยังพอเดาทางได้ศัพท์เรายังคุ้นชิน พอเป็น educational เนี่ยอาจจะเริ่มมีศัพท์ที่มันเป็นเหมือน technical terms ขึ้นมาเยอะแล้ว ฉะนั้นตรงนี้ต้องระวัง แต่ตัว สาม recording แรกเนี่ยจะมี pause ให้ มี pause ให้คือยังไง คือเขาให้ฟังรอบเดียวเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ใน สาม section แรกเนี่ย อย่างที่บอกว่า section ละ สิบ ข้อใช่ไหมบางครั้งเขาก็จะแบ่งครึ่ง ห้า ข้อ หรือบางครั้งก็จะ section แรก หก ข้อ อีกอีกอันหนึ่งอีก สี่ ข้อ คือจะมีแบ่งครึ่งให้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคำถามเขาด้วย เขาจะ pause ให้ประมาณเหมือนแบบ อ่ะ คุณมีเวลาในการดู next question หรือตรวจสอบคำถามอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถมีเวลาเหมือนแบบ เออ อะไรที่เมื่อกี้เราพลาดไปจดโน้ตเพิ่ม หรือ prepare ตัวเองสำหรับคำถามเซตต่อไป ตรงนี้แต่เวลาที่เขาหยุดให้ไม่เยอะนะคะ ประมาณแบบ สามสิบถึงสี่สิบ วิเอง ไม่ถึง หนึ่ง นาทีด้วยซ้ำฉะนั้นคุณต้องเร็ว คุณต้องวางแผนให้ดีว่าอะถ้ามีเบรกแบบนี้ ฉันต้องทำอะไรต่ออะฉันต้องดูคำถามต่อ เอ๊ะหรือฉันจะทวนข้างบนก่อน แล้วแต่ อันนี้พอเราฝึกปุ๊บไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้เองว่าเออเราจะต้องทำอะไรสำหรับ section สุดท้ายหรือ recording ที่ สี่ ที่บอกว่าหินสุดๆเลยคืออะไร มันเป็นลักษณะของ listening ที่เป็น monologue และแถมยังเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ academic academic คืออะไร academic subject ก็คืออาจจะเป็นพูดเรื่องของแบบการไปฟัง University lecture คือเหมือนคุณเข้าไปนั่งฟัง lecture ในห้อง เขาอาจจะบรรยายเกี่ยวกับหัวข้ออะไรสักอย่าง อาจจะเป็น biology หรืออาจจะเป็นลักษณะของ economics หรือเป็น tourism หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ environment นะ environmental issues ต่างๆ ตรงเนี้ยก็จะเป็น คือมันหนักตรงไหน มันยากตรงไหน ยากตรงที่หนึ่งเป็น monologue ฟังเสียงเดียวยาวๆ โดยไม่หยุดด้วย มันไม่เหมือนสาม recording แรกที่มันมีการหยุด แต่อันเนี้ยไม่มีหยุดถูกไหมฟังยาวเลย มันเกิดการล้าแล้วแถมเป็น section สุดท้ายอ่ะ มันค่อนข้างล้าแล้วอะเราฟังมา สาม อันแล้วอะพอมาที่ สี่ มันเริ่มล้าแล้ว เริ่มล้าแล้วถ้าสมมติว่าซ้ำร้ายอีกก่อนหน้านี้มีแบบว่าออกแนว panic นิดนึงว่าเฮ้ยทำไม่ทันหลายข้ออย่างเงี้ยพออันสี่มาปุ๊บสติมันเริ่มหลุด มันก็เลยทำให้มันยากพอมันยากเสร็จเกิดอะไรขึ้น ฟัง monologue ปุ๊บมันก็เลยเหมือนแบบเวลาคุณไปฟังเลคเชอร์คุณก็ง่วงเบื่อเนาะฟังเสียงเดียว monotone แต่เขาก็ไม่ monotone นะเขาจะเป็นเสียงค่อนข้างจะแบบ lively นิดนึงอ่ะคือให้เป็นเสียงแบบเสียงพูดที่โอเค มันก็ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้แบบว่า monotone ซะจนทำให้คุณง่วงหรือหลับเนาะแล้วที่มันยากอีกหนึ่งจุดคือมันเป็น academic subject ฉะนั้น technical terms ต่างๆ เทียบกับตัว record หนึ่ง กับ สอง ที่เป็น social context เนี่ยอันนี้ยากกว่าอยู่ละ จะมี technical terms เยอะมากๆนะบางคำรู้บางคำไม่รู้ แล้วบางครั้งบอกโอ้ information เยอะมากเลย งงไปหมด ตรงเนี้ยก็จะเกิดปัญหาว่าแบบไม่ทันบ้างละ หรืออะไรยังไงบ้างละฉะนั้นตรงเนี้ยจะต้องระวัง ฉะนั้นใน section นี้ใน recordings นี้ต้องระวังมากเป็นพิเศษ ต้องจดโน้ตให้มากเป็นพิเศษ ต้องจดเผื่อเอาไว้เผื่อเราหลุดตรงไหนอย่างน้อยเรายังมีโน้ตไว้ให้เราดูเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ข้อสอบข้อดีของมันคือมันเรียง ฉะนั้นข้อ หนึ่ง มา สอง สาม สี่ มา อันนี้ก็จะเป็นประมาณข้อที่ สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบ ฉะนั้นมันก็จะเรียงแหละ information จะเรียง แต่บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เรียงแบบติดเลย บางครั้งก็เรียงติด บางครั้งก็ห่าง บางครั้งอุ้ยพูดน้ำจนทำเราหลงไปไหนละอ่ะคำตอบเพิ่งจะมา แบบนี้เราก็จะต้องระวัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเราฝึกบ่อยๆ เรารู้แล้วว่าเขาเช็คอะไรบ้าง เรารู้ทางแล้วอะเราจับทางถูกแล้วว่าแต่ละ recordings เป็นแนวไหนแนวไหนเนี่ย เราก็จะสามารถรู้แล้วว่าเราจะต้องฝึกเทคนิคไหน แล้วถ้าสมมุติว่าแต่ละชนิดของคำถามมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมที่เราจะต้องฝึกมากเป็นพิเศษ หรือบางทีเนี่ยไอ้ section สี่ ตัว listening มันก็ยากอยู่แล้ว แถมยังมาเจอตัวคำถามที่ยากอีก เช่นคำถามที่เป็น choice ที่มีตัวลวงเยอะๆ แบบเนี้ย การจดโน้ตก็จะช่วยคุณได้ พวกเทคนิคเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะลงรายละเอียดการทำข้อสอบแต่ละชนิด การจับทาง การฟังแบบที่ทำให้บางทีคุณไม่ต้องฟังทั้งหมดอ่ะ คุณฟังนิดเดียวแต่คุณก็ได้คำตอบ ตรงนี้ครูจะเสริมให้ แล้วคุณก็เอาไปฝึกต่อยอดควบคู่กันกับการทำให้ตัวเองคุ้นชินกับสำเนียงที่แตกต่างของแต่ละ accent ให้ได้เยอะๆ ตรงนี้บวกรวมกับเทคนิคเนี่ยครูรับรองค่ะ การทำ IELTS ที่เป็น listening จะไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดค่ะ
Open Durian.